สวัสดีครับ วันที่ 18 ตุลาคม 2564 เป็นหนึ่งในวันสำคัญของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราโรงพยาบาลสวนดอกนะครับ ซึ่งเราจะทำการเปลี่ยนดิจิทัลแพลตฟอร์มให้เข้าสู่ระบบการบริหารจัดการของโรงพยาบาลสวนดอกเราเต็มรูปแบบ คงจะเริ่มต้นด้วยระบบของ EMR หรือว่าในส่วนของการบันทึกผู้ป่วยนะครับ เป็นระบบของอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบ โดยเริ่มจากระบบ iViewer ที่บางส่วนงานของที่โรงพยาบาลสวนดอก จุดต่างๆที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือ เราจะใช้บริการของ Smart Queue นะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังนะครับ ก็มีการเรียกผู้ป่วยตามระบบของดิจิทัลทำให้ผู้ป่วยมีความพึงพอใจเพิ่มขึ้น พร้อมกับจะเป็นการบริการที่เต็มรูปแบบด้านดิจิทัลของโรงพยาบาลสวนดอกนะครับ
ในวันที่ 18 ตุลาคมนี้เป็นจุดเริ่มของการเปลี่ยนแปลงโปรแกรมทั้งระบบนะครับ ในจุดเริ่มครั้งนี้จะเป็น iViewer เราจะมี Viewer ตัวใหม่ ที่เป็นแบรนด์ของสวนดอกเรา ณ จุดที่มีความสำคัญที่สุดจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่คือ แพทย์จะมีการคีย์ข้อมูลผู้ป่วยต่างๆ ผ่านโปรแกรมที่เป็น Electronic Medical Record ของสวนดอกเรา โดยจุดเริ่มก็จะเป็นวันที่ 18 ตุลาคม 2564 จุดที่สำคัญที่สุดนะครับก็จะเป็นหลังปีใหม่ นะจุดนั้นจะมีการ คีย์ข้อมูลผู้ป่วยผ่านเข้าโปรแกรม Electronic Medical Record ของเรานะครับนี่เป็นจุดเริ่มที่เป็นจุดที่เป็น OPD ผู้ป่วยนอก ซึ่งจะทำให้สุดท้ายเมื่อเราทำที่ OPD ครอบคลุมหมดแล้ว เราก็จะขยับไปจุดที่สำคัญ ทุกคนจะเห็นภาพการเชื่อมโยงของ Electronic Medical Record ณจุดเริ่มที่ OPD ไป ER IPD ICU และจะไปเชื่อมต่อกับ Telemedicine ที่เราจะมาประจวบให้เป็น Digital Faculty ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เราครับ
ระบบเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์หรือ EMR เป็นหนึ่งในระบบที่เป็นตัวขับเคลื่อนของ Digital Hospital นะครับ ซึ่งทั้งนี้ระบบ EMR เองมีผลหรือมีประโยชน์ในด้านหลาย ๆ ส่วนด้วยกันอันประกอบไปด้วย ในส่วนแรกสำหรับผู้ป่วย ผู้ป่วยเองจะสามารถถูกบันทึกข้อมูลเป็นลักษณะของดิจิทัลทำให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์ มีประโยชน์ ไม่ตกหล่นสำหรับในการพิจารณาในการรักษาคนไข้ในอนาคตต่อไปลำดับต่อมาคือสำหรับแพทย์ แพทย์เองนั้นสามารถที่จะใช้ข้อมูลดังกล่าวในการสืบค้นวิจัย หรือวางแผนในการรักษาของผู้ป่วย ให้มีประสิทธิภาพได้มากขึ้นกว่าในอดีตที่เป็นลักษณะของตัวอักษร และในสุดท้ายในส่วนของโรงพยาบาล หรือทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงต่อไป ข้อมูลดังกล่าวจะถูกนำมาวิเคราะห์ ประมวลผลเพื่อส่งเสริมให้เกิดการใช้ประโยชน์ในข้อมูลต่างๆ ในการที่จะพัฒนาองค์ความรู้ การวิจัยการพัฒนาสำหรับการดูแลคนไข้ในทั้งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ คณะแพทยศาสตร์ในอนาคตต่อไปครับ
ส่วนต่างๆที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งเราเห็นว่าเรามีแอปพลิเคชันอันหนึ่งที่เราใช้อยู่แล้ว แล้วเรากำลังจะทำให้เต็มรูปแบบก็คือ iSuanDoc มีระบบต่างๆ รายละเอียดต่างๆใน iSuanDoc มากมาย จะทำให้ระบบนี้สร้างความพึงพอใจให้กับผู้ป่วยนะครับ กับบุคลากรทางการแพทย์ของเรา และบุคคลต่างๆ ที่มาเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลสวนดอก สิ่งที่เราพูดถึงก็คือส่วนของโรงพยาบาลนะครับ คงจะหลีกเลี่ยงการจ่ายยาไม่ได้ เราจะใช้ระบบของ robot จัดยานะฮะก็คือหุ่นยนต์จัดยา เพื่อจัดยาให้ผู้ป่วยในนะครับ เพื่อลดความผิดพลาด และก็ใช้บุคลากรน้อยลง ผมคิดว่าไม่เพียงแต่เฉพาะโรงพยาบาลสวนดอกนะครับ ในส่วนของ Back Office หรือว่าในส่วนของสำนักงานต่างๆนะครับ ที่เป็นฝ่ายสนับสนุน ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดดิจิทัลแพลตฟอร์มเต็มรูปแบบ ก็ให้พวกเราติดตามนะครับ วันที่ 18 ตุลาคม คงเป็นวันที่สำคัญของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เรานะครับ แล้วเราเดินไปด้วยกันนะครับ ในส่วนของดิจิทัลแพลตฟอร์มเต็มรูปแบบครับ แล้วพบกันนะครับ